สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้มาตามตัวเลขน้องภูมินะครับ น้องภูมิ แปดหนึ่งหนึ่งแปดฟ้าผ่านะครับงวดก่อนนะครับงวด ที่ผ่านมาเขาเตรียมเตรียมนะครับไปดูว่าน้องภูมิฝัน หรือว่าเขียนเลขให้ยังไงแล้วก็ต้องสอบถามพิทัศน์นะครับ อ่าพิทัศน์เป็นคนที่คอยสัมภาษณ์น้องภูมิคุยกับน้องภูมิเรื่อยนะครับอ่าสวัสดีครับพิทัศน์อ่าครับเนี่ยโอ้ เป็นยังไงบ้างเนาะเลขน้องภูมิงวดนี้
วันนั้นเขามากระท่อม แล้วก็ผมก็ถามเขาว่าน้องภูมิได้เลขอะไรได้เลขหรือยัง คุยกับเขาเบาๆแล้วเขาก็เงียบทีนี้ผมไปเอาสมุดให้เขา เอาสมุดให้ผมเอาสมุดให้ดูก่อน
ครับ ครับ
เขาเขียนเองครับที่ผมถามวันนั้น้ก็จะมีคลิป
โอ
อยู่ข้างในตรงนั้น
โอ้มีคลิปอยู่อ๋อเขาทำยังไงตอนเขียนนะพี่ทัศน์
ครับมีคลิปอยู่ เขาเขียนเขา เดี๋ยวผมทำท่าทางให้ดูนิดหนึ่งเนาะอย่าว่ากันนะ
ครับได้ได้ได้ ได้ได้
เขาเขานั่งแบบนี้
อ่านั่งนี้เลยอ่ะ นั่งนี้เลย
ครับเขาก็นับมือ เขาก็นับมืออย่างนี้ปุ๊บเขาก็เขียน เขียนเขาเขียนเขาเขียนเสร็จปุ๊บ เขาจับปากกาแล้วก็เดินหนีมาตรงนี้
เดินนี่มานี้
ครับแล้วก็ไปไปไหว้กับแม่เขา
อ๋อ
ข้างใน
อืม
แล้วก็ เขาไหว้เสร็จ
แม่ แม่คำมาด้วย
แม่เขามาด้วยไหว้เสร็จ ผมก็เอาธูปเสี่ยงทายเอาน้องภูมิลองจุดดู แม่เขาก็พาเขาก็จุดธูปเสี่ยงทาย
อืม
ครับอันนี้ขึ้นบนหน่อยเนาะ
อ่าคือท่าทางนะครับเดี๋ยวดูมีคลิปอยู่นะเดี๋ยวอัน
ครับ เขาก็ดูดูดูในคลิปเขา
อืม
อันนี้เขาเขียนที่ผมบอกเขาหน้าเมื่อกี้เขาเขียนสี่สามสอง
สี่สามสองกับ
สี่สามสอง
หนึ่งห้าเจ็ด
อันนี้เขาจุดธูปเสี่ยงทาย
อ๋อจุดธูปเสียงทายอ๋อ
ครับ เขาเห็นหนึ่งมาก่อนเลยห้ามาแต่ละแต่เจ็ดสุดท้ายนี่ยังไม่เห็นเขาเขียนเจ็ดมาก่อนเลย
เจ็ดมาโกเลย
ครับ เขาเขียนเจ็ดมาก่อนเลย
อืม
เป็น หนึ่งห้าเจ็ด และตรงนี้เขา
หนึ่งห้าเจ็ด
ช่อง ช่อง สองช่องวันนั้นเขาถามว่า น้องภูมิสี่สามสองนี้เลขอะไรเขาบอกว่าคิดเอง
อ๋อ
เขาก็เขียนคิดเอง
คิดเอง
ครับ
เขาเขียนคิดเองด้วย
ครับคิดเองเขาเขียนยังไง
อันลายมือเขาใช่ไหมเนี่ย
ครับลายมือเขาเลยพี่
โอ้ลายมือเขาหมดเลยคิดเอง
อันนี้ถ้าถ้าไม่เชื่อก็ลองดู
โตในคลิป
ดูในคลิปของ
อ๋อทีมงานที่มาถ่ายทำ
อันนี้ เปิดเปิดเผยได้เนาะ
ได้ได้ได้
ของมณี Channel กับรถ
อ๋อกับ
Channel
อ๋อเขา
ก็ลองดู
เขาเขียน
แล้วสุดท้ายก็เขาก็มาอยู่กับผมแล้วก็สัมภาษณ์สัมภาษณ์แบบมั่นใจเลย จับมือกับผมด้วยแต่ผมไม่ได้ถ่ายส่งให้พี่พันธ์
อืม อ๋อคือ
ครับแต่ตรงนี้เขาบอกว่าเลขธูปเขาก็เขียนเลขธูป
คิดเอง นะครับนี่เลขทูปนี่ลายมือน้องภูมิเรียนเรียนอยู่ปไหนครับเนี่ย
ครับลายมือน้องภูมิ อันนี้จะขึ้นปหนึ่งปีนี้ครับ
จะขึ้นปหนึ่ง
ครับ
โอ้จะขึ้นปหนึ่งโอ้ตัวสวยนะครับนี่ท่านผู้ชมนะขึ้นปหนึ่งนะครับ ขึ้นปหนึ่งเนี่ยเขียนเลขนี่ โอเค
แต่แต่งวดนี้ผมถ่ายนิดเดียวเขาแบบไม่ไม่ได้แสดงเหมือนในหนังหรอกตอนนั้นผมถ่ายเขาเหมือนมีเจภูมิอะไรพูดคุยเหมือนอย่างงู้นอย่างนี้ แต่พอมางวดงวดนี้เขาแบบธรรมดานั่งเหมือนอันนี้ผมการันตีได้เลยนั่งเหมือนหลวงปู่สวง
ครับ
ครับ
ถ้าทางนั่งเมื่อกี้นี่ผมดูเลย
ก็ลองดูคลิปช่วงหน้า ครับลองดูนั่งเหมือนกันเลยแล้วเขาก็นับเขายกนิ้วห้านิ้วสามอะไรนี่แหละ
อ๋อ มียกนิ้วด้วย
มียกก็ลองสังเกตดูในคลิป
ยกนิ้วแล้วก็เขียน
ครับยกนิ้วปุ๊บแล้วเขาก็ก้มเขียนปุ๊บเขียนปุ๊บเขาก็จับสมุดแล้วก็วิ่งมานี่ก็ไปจุดธูปเสียงทายไปไหว้หลวงปู่ต่อ ก็ต้องดูในคลิปอีกทีหนึ่ง
แล้วน้องภูมิเวลาไหว้หลวงปู่นี่กล่าวคำคาถานี่เป๊ะเลยไหม
เป๊ะครับแต่แต่ผมให้เขาว่าวันนั้นเขาว่าเขาไม่ว่างเขาบอกว่าไม่ไม่พูด ไม่สวดผมว่าน้องภูมิสวดมนต์ก่อนได้ไหมเพราะว่าไม่สวด ถ้าเหมือนแต่ก่อนนะนี่ผม ซิมผมอยู่ใน ผมถอดออก ตอนนั้นเขาก็อายุประมาณขวบสองขวบเขา
ขวบสองขวบนี่
ครับเขาท่องได้นะโมโพธิสตโตมหาคุโนเขาท่องจบเลยสามจบ
สามจบเลย
แล้วก็คำอวยพรสุดท้ายเขาจะบอกว่า ขอให้หลวงปู่บันดาลพรบันดาลโชคบันดาลลาภบันดาลการงานหน้าที่การงานก็ให้ประสบผลสำเร็จลูกหลานขอพรแล้วก็ให้ประสบผลสำเร็จเขาจะพูดแบบนี้
เอาพี่ทัศน์ลองพูดอีกอีกครั้งอีกครั้งหนึ่งนะเมื่อกี้นี้คำขอพรของน้องภูมิ สละสลวยมาก
อันนี้ผม ผมเอาตอนแรกเลยเนาะ
ครับ
นะเขาเขา
เอาตั้งนะโม
สวดครับนะโมตัสสะสามจบแล้วก็นะโมโพธิสัตโตมหาคุโนมหิสิโกมหาลาโภอาหังปูเชมิสิทธิลาโภนิรันตรังพุทธังประสิทธิธรรมังประสิทธิสังฆังประสิทธิอริยองค์สวงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะอิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังประสิทธิเม แต่สาธุเขาไม่ได้ว่า เขาก็บอกว่าลูกหลานมาขอพร ขอให้หลวงปู่บันดาลพร บันดาลโชคบันดาลลาภ บันดาลหน้าที่การงาน ขอให้ประสบผลสำเร็จเขาบอกอย่างนี้
ครับอู้นี่เป็นคำที่ค้นหานะคำว่าบันดาล
ครับ ครับ
คำว่าบันดาลนี่เป็นคำที่ยิ่งใหญ่มากที่สุดนะบันดาลโชคบันดาลพรบันดาล
ครับ บันดาลหน้าที่การงาน
บันดาลหน้าที่การงานนะคุณผู้ชมจำไว้ดีนะครับคำคำนี้ไปจดไว้ก็ดีนะครับ
ครับ ครับอันนี้เดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่ง
เป็น ครับ
ลูกหลานมาขอพรขอให้หลวงปู่บันดาลพรบันดาลโชคบันดาลลาภบันดาลหน้าที่การงานขอให้ประสบผลสำเร็จ
อ่าลูกหลานมาขอพร
เขาจะบอกอย่างนี้เลย
บอกอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วต้องไปฟังคำคาถาของหลวงปู่สวงด้วยนะโมโพธิสโตมหาคุโนมหิติโกมหาลาโภอาหังปูเชมิสิทธิลาโภนิรันตรังพุทธังประสิทธิธรรมังประสิทธิสังฆังประสิทธิอริยะองค์สวงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะ
ครับ
มันจะมีคำคำหนึ่ง อ่า มหาบันดาลนะครับคุณผู้ชมต้องจำว่ามหาบันดาล
ครับ มหาบันดาลสัจจัง
อ่ามหาบันดาล
ประสิทธิเม
สัจจังประสิทธิเมนะครับ
สาธุสาธุสาธุแต่น้องภูมิไม่ได้ว่าสาธุ
คนที่จบนะครับ อ่า
ครับ มหาบันดาลสัจจังประสิทธิเมเขาบอกอย่างนี้เลยแล้วเขาก็
โอ
ขอให้ลูกหลานไอ
้มหาบันดาล
ประสบผลสำเร็จ
อืม
เออก็ ผมลืมแล้วคำของ
ครับ ต้องคำใช้คำนี้นี่
ครับ
มันสละสวยมากที่สุดละบันดาลโชค
โอ้เขาเขาบอกอย่างนี้ผมจำได้ ลูกหลานมาขอพรอันนี้ช่วงเขาจบแล้วลูกหลานมาขอพร ขอให้หลวงปู่บันดาลพรบันดาลโชคบันดาลลาภบันดาลการงานหน้าที่การงานขอให้ประสบผลสำเร็จ เขาก็บอกอย่างนี้
ตอนนั้นอายุกี่ขวบนะ
ก็ประมาณขวบสองขวบเลยพี่
ขวบสองขวบเอง
ครับ
ที่ให้หวยถูก
ที่ให้หวยถูกแม่นๆเนี่ย
ตอนนั้นเลยใช่ไหม
ครับถ้า พี่คนที่อยู่สารคามมาเขาเป็นหมอเป็นครูมาเนี่ยอันนี้ผมให้ถามเลย
เขาจำได้จำได้แม่นละกับน้องภูมิ
ครับ แต่ทุกวันเขาโตแล้วผมบอกให้สวดมนต์เขาบอกว่าไม่สวด แต่เวลาเขาทำเองผมต้องสังเกตผมต้องถ่ายแต่วันนั้นผมถ่ายได้นิดเดียว
แต่เขาก็สวดอยู่แต่เขาไม่ให้ถ่าย
ครับเขาเขาจุดธูป อะไรทุกอย่างแต่เขาสวดในใจ
อืม
ครับ ปกติผมจะบอกเขาก็สวดแบบผมบอกนี่แหละ สวดนะโมสามจบปุ๊บ เขาก็นะโมโพธิสัตโตที่หลวงปู่ขอพรหลวงปู่แล้วก็คำสุดท้ายเนี่ยผมชอบไอ้คำสุดท้ายเนี่ยแหละ ก็ให้หลวงปู่บันดาลพรบันดาลโชคบันดาลลาภ บันดาลการงานหน้าที่การงานก็ให้ประสบผลสำเร็จนี่แหละตัวที่เขา เอามาจากหลวงหลวงตาที่ว่า ให้พร
ครับผมมาหลายครั้ง แต่ผมไม่ไม่ได้ใช้คำนี้เลย บันดาลโชคบันดาลพร
คือคำคำนี้ถ้าคนไม่อันนั้นจริงๆจะว่าไม่ได้
บันดาล โอ้โห ว่าไม่ได้จริงๆนะครับเนาะ
ครับ ครับคำสุดท้ายนี้ต้องจำให้แม่น
ต้องจำให้แม่นเอาละ
ครับ เดี๋ยวผมจะท่องอีกทีหนึ่ง นะโมโพธิสัตโตมหาคุโนมหิติโกมหาลาโภ อาหังปูเชมิสิทธิลาโภนิรันตรังพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิอริยองค์สวงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะอิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังประสิทธิเมสาธุสาธุสาธุลูกหลานมาขอพรขอให้หลวงปู่บันดาลพรบันดาลโชคบันดาลลาภบันดาลการงานหน้าที่การงานขอให้ประสบผลสำเร็จ ทุกๆคำอวยพรอันนี้ผมว่าเอง
คือ จะครอบคลุมหมดเลยนะ
ครับ
ในในใน ในที่ขอหลวงปู่เนี่ย แล้วจะใช้
หรือคำหรือคำสุดท้ายเราว่าอย่างนี้ก็ได้ที่ลูกหลานมาขอพร
ที่ลูกหลานมาขอพร
ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกๆคำอวยพร
ทุกๆคำอวยพรอ๋อ
ครับ อันนี้ผมจะว่าเองเลย
ครับ
แต่ผมก็ไม่ได้บอกใครน้องภูมิว่าได้หมด
อ๋อแต่น้องภูมินี่ ว่าได้หมดแล้วก็มาตรงกับคาถาด้วยนะ
ครับ ครับ
มาตรงกับคาถา อ่ามหาบันดาล
ครับ
มหาบันดาลคือมหาแปลว่าใหญ่
ครับ
บันดาลคือบันดาล ก็พูดยากเนาะมหาบันดาลบันดาลก็คือ
ครับ
น่าจะครอบจักรวาลอ่ะบันดาล
ครับครบจักรวาลแปดทิศนั่นแหละพี่
อืมบันดาล มหาบันดาลคือทั้งเบื้องบนเบื้องล่างเบื้องดินนะครับสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่วังบาดาลนะครับ
ครับใช่
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับคาถานี้ผมเพิ่งมาคิดออกนะครับ
ครับแต่เสียดายผมทุกวันผม
อ่า
บอกให้น้องภูมิสวดมนต์จะถ่ายคลิปเอาแต่เขาไม่ทำแต่เสียดายตรงนี้แหละคือเวลาผมพูดไปมันไม่มีคลิปก็กลัวเขาไม่เชื่อแต่เดี๋ยว คราวหน้าผมจะเอาซิมซิมเก่ามาใส่ให้ดู
อ๋อถ้ามีซิมมันจะอยู่ในซิมเก่า
ครับมันอยู่ในซิมเก่าแต่ลบไม่ลบอันนี้ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งเพราะมันนานแล้ว
ในการ์ดเก่าอ๋อ
ครับ
อืมครับผม
ก็ประมาณสามปีกว่าเลยมั้ง
ครับที่จริงเราไม่ได้เอาว่าเอาน้องภูมิมาเป็นนั่นนะคุณผู้ชมแต่ว่า
ครับ ครับไม่ไม่ได้ไม่ได้โฆษณาไม่ได้อยากให้ดังคือมันเป็นความจริงครับ
ว่า มันเป็นความจริงที่ที่
ความจริงที่ ที่น้องภูมิเขาเกิดพร้อมทำบูรณะกระท่อมหลังนี้ เขาคลอด
อ๋อ
ปี ห้าเจ็ดเดือนกันยาแต่วันที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้
ครับ และแม่น้องภูมิก็ทันหลวงปู่สวงด้วย
โอ้แม่น้องภูมินี้ทุกอย่างอยู่กับแม่น้องภูมิ
คือหลวงปู่สวงท่านชอบรักมาก
ครับ ครับ
ใช่ไหมแต่ก่อนนะ
ครับ
แต่บางเรื่องท่านเออแม่น้องภูมิเล่าไม่ได้เออก็
คือเล่าไม่ได้ที่เล่าไม่ได้ครับ อันนี้เราอย่าไป
ครับ
ที่หลวงปู่ทำอะไรอย่าไปโอ้อวด
แม่น
สิ่งของหลวงปู่อย่างผมทุกอย่างผมมีหมดแต่ผมไม่ไม่ไม่อวดอวดถ้าอยู่กับหลวงปู่ อะไรก็ต้องได้แต่เราอย่าไปอย่าไปเปิดเผยดีกว่า
มีหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่ออ่านหลวงพ่อออกหลวงพ่ออ่านเนี่ยแหละ ท่านบอกคำหนึ่งนะถ้าไม่สบายถ้าคิดมากเรื่องอะไรก็ช่างเป็นทุกข์มาก ให้คิดถึงหลวงปู่สวง
ครับ
หายเลยว่างั้นเอ้าผมหายยังไงหลวงปู่ ก็หลวงปู่ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยสักอย่างหลวงปู่ไม่มีอะไร ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้ยึดติดอะไรก็เลยหายเลยว่างั้นอ๋อใช่
คือ ครับ พูดง่ายๆคนเราที่มีความทุกข์
อืม
ก็ต้องมาหาหลวงปู่
ครับ
แต่เราต้องอยู่ในใจเราด้วยทุกสุขอยู่ในใจ แต่เราต้องมาพึ่งใบบุญบารมีของหลวงปู่ ให้ดลบันดาล อย่างโชคลาภอย่างหน้าที่การงานอย่างทำอะไรหลายๆอย่างเราต้องพึ่งใบบุญบารมีของหลวงปู่
ครับบางทีเราพึ่งไม่ได้แต่ว่าหลวงปู่ท่านคำสอนไปในตัวโดยไม่ต้อง
ครับ
คือหลวงปู่ไม่ได้ยึดติดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับคนที่ไม่สบายส่วนมากจะยึดติด
ครับ
ยึดติดเยอะเกินไปก็ไม่สบายอยากถูกเลขถูกหวยมากเกินไปก็ไม่สบายทุกข์
ครับ
แต่มาคิดถึงหลวงปู่สวงปุ๊บหายเลย
เพราะ อันนี้ถ้าตามที่ผม
อืมท่านไม่ได้ยึดติดอะไร
บอกอยู่หลวงปู่ถ้าท่านจะให้ ยังไงก็ได้แต่ช้าเร็วอยู่ที่ตัวเรา
ครับถูกต้องเนาะ
ครับ ไม่ใช่ว่าเออเรามาขอพรวันนี้ให้ได้วันนี้ไม่มีหรอก
อืม
เราต้องทำ ทำกับตัวเราก่อนอย่างเหมือนเราให้คนอื่นคนอื่นก็ต้องให้เราคืน ไม่ใช่ว่าเรามาเอาแต่อย่างเดียว
ครับ
ไม่เคยให้อันนั้นก็ได้แค่ครั้งเดียว
หลวงปู่ท่านบอกว่าออยเตียนเป็นวานยิ่งให้ยิ่งได้
ครับโอเตียนมันบานใช่
อืมยิ่งให้ยิ่งได้เนาะออยเตียนเป็นวานอ่ะสรุปเลขน้องภูมินะพี่ทัศน์อีกรอบนะ
ครับสรุปเลขน้องภูมิเขาเขียนให้
ครับ แค่นี้นะครับมีอ่ะ
สี่สามสองอันนี้เขาเขียนให้
สี่สามสอง
ครับ
กับ
จุดธูปเสี่ยงทาย
จุดธูปเสียงทาย
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ดอ่าขอให้คุณผู้ชมนะครับเฮงๆรวยๆนะครับ
ครับ แต่เขาบอกให้ผม ซื้อสองตัวคือ สี่สาม
สี่สาม
กับห้าเจ็ด
สี่สามกับห้าเจ็ดเขาบอกให้พี่ทัศน์ซื้อ
เขาบอกให้ผมซื้อเลย
สี่สามกับห้าเจ็ด
จะเอากี่ตัวเขาบอกว่าจะเอากี่ตัวอันนี้ถ้าได้ดูคลิปมันนีชแนลก็จะได้เห็น
อืมจะเอากี่ตัว
จะเอากี่ตัวผมบอกว่าสอง สี่สามกับห้าเจ็ด
สี่สามกับห้าเจ็ดอันนี้ได้เขียนไหมไม่ได้เขียน
ผม ผมก็คือเขียนสามตัวแล้ว
อ๋อสามตัวแล้วอ๋อ
ครับ ผมก็บอกว่าถูกจริงๆไหมก็บอกว่าถูก เยี่ยมเขาก็บอกว่าเยี่ยมแล้วก็ผมก็จับมืออีกทีหนึ่ง
เยี่ยม อืม
มั่นใจไหมมั่นใจอันนี้ก็คลิปที่พันก็น่าจะไม่เห็นก็ต้องดูคลิปมันนีชแนล
อ๋อพอดีวันนั้นไม่ได้มา
ครับมันมันนั้นไม่ได้มา
โอเคครับ
ช่วงสุดท้ายแล้วเขามั่นใจเขาพูดมั่นใจเลย
มั่นใจมาก
ครับผม
โอเค
ครับ
วันนี้ก็ไม่พลาดเลยครับ
อันนี้ก็ดูเอาอันนี้ก็
เลขน้องภูมินะครับยังไงก็เป็นแนวทางเนาะ
เป็นแนวทาง ครับ ถูกผิดก็อย่าว่ากันดูไปถ้าเราชอบก็ซื้อถ้าไม่ชอบก็เราก็ดูผ่านๆไป
ครับถูก ก็เป็น ครับเดี๋ยวเรื่องราวดีๆเดี๋ยวตามให้คุณผู้ชมไปเรื่อยๆนะครับงวดนี้ไม่ถูกงวดหน้าก็ต้องถูก
ครับผม ครับ ครับ
ก็อย่าว่ากันเนาะมาเป็นแนวทางเป็นสะพานบุญนะครับขอบคุณ
อันนี้ก็ ลองลองดูกับจระเข้ไหมมันเลขมันเข้ากันไหม
ครับเออจระเข้มีเลขด้วยป่ะ
มีอักขระอยู่ครับ
อ๋อเดี๋ยวขอดูจระเข้ไม่ได้ดูนานแล้วขอดูนิดนึงนะครับในคลิปนี้นะครับก่อนที่จบนะครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวไปดูนิดนึงนะครับ
มีบ้างไหม
ครับอ่าขอขออนุญาตเปิดดูนิดนึงนะครับสาธุนะ
สาธุโอเอ้ยคนเจ้าปากมา
จระเข้ที่ พี่
จังนา
ทัด ฝันเห็นแล้วก็ไปเอามานะครับที่เห็น ขึ้นนะครับอ่ะดูชัดๆเลย
อันนี้อักขระข้างหลัง
ให้คุณผู้ชมแคปหน้าจอแล้วไปดูเด้อนะเพื่อมีตัวเลขนะครับ
อันนี้ดูเอาเองครับผม
ไม่ไม่ขอบอกเนาะ
ครับไม่ขอบอกให้ดูเอาเอง
อืมแต่สวยมากเป็น เขาเรียกเป็น เป็น เลขเลขอะไรนะพี่ทัศน์เป็น
เนื้อสำริด
เนื้อสำริดนะครับเนื้อสำริดอูนะคุณผู้ชมโอ้เป็นเงามากเลย
เป็นสำริด
อ่ะ คุณผู้ชมดูนะเผื่อมีตัวเลขนะครับบาง
ดูข้างหลังมันจะมีอักขระข้างหลัง
อ่าโอเคครับเดี๋ยวขออ่านี่ขอดูด้านหลังนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมนะครับดูด้านหลังมีตัวเลขแน่นอนนะฮะ นะฮะ นี่ครับเพื่อขยายหน้าจอไปดูนะฮะ เนี่ย เอสก็ไม่อยากว่าบอกว่าตัวเลขตัวไหนแล้วแต่คนจะเห็นนะแต่เห็นอยู่จริงๆตัวเลขมี
ห้าสี่หนึ่ง
ครับแต่เห็นห้าสี่หนึ่งยังไม่ออก
ครับข้างหลัง
ข้างหลังห้าสี่หนึ่งเนาะ
เดี๋ยวผมจะให้ดูห้าสี่หนึ่งมันจะเป็นแบบนี้ครับ
ไหน
ตรงนี้
อืมโอ้
เป็นเลขไทย
เป็นเลขไทยอ๋อผมบอกผม ดูไม่ถนัดเป็นเลขไทยห้าสี่หนึ่ง
ครับ
ครับ เป็นแนวทางนะครับคุณผู้ชมนะครับอันนี้เก็บไว้ยังดีเลยพี่ทัศน์
โอ้เก็บไว้ที่นอนอย่างดีเลยครับ
คือเอาไปไหนไม่ค่อยได้ได้ยังไงมัน
ผมไม่ไม่ไม่เอา ท่านไปด้วยให้ท่านอยู่เฝ้า
กระท่อม
ที่นอนดีกว่า
ครับอ๋อ
ครับ เวลาเราจำเป็นจริงๆถึงเอาไป
อืมพาไปพบพาไปด้วย
ครับ ครับ
ครับ
ถ้าไม่จำเป็นก็ให้ท่านดู
อ่าโอเคครับคุณผู้ชมนะครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เนาะติดตามคลิปหน้าดีเด้อนะครับขอบคุณพี่ทัศน์มากเด้อนะครับ
แล ครับผมสวัสดีครับรวยๆครับผม
สาธุสวัสดีครับผม สาธุ
น้องภูมิเคนเมื่อกี้บอก เรียกอะไร ลุงมองไม่เห็นเลยนะเรียกอะไร
หนึ่งห้า
ข้างบนเหรอ
สี่สามสอง
ออกจริงๆไหมงวดนี้
จริง
อ่า
โอเคแน่นอน ใช่ไหมครับ
งวดงวดวันที่เท่าไหร่นะ วันที่สิบหกพฤษภาคม ระดับเจ๊ภูมิ ใช่ไหม
เอาหายไปแล้วอ่ะน้องภูมิ
เอา
ทำไมหายอ่ะน้องภูมิ
หายดังไปทีเลย หายไปแล้ว
อ๋อเขายังไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขายังไม่หมดเลยมันจะดับแล้ว
เรายังไม่ไม่หมด
ดับแล้วมันก็จะขึ้น
เอามาแล้วมาแล้ว
เอาขอไข่ ทอทหาร จำได้ไหมเอ่ย
ทอทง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 ทูบทอทง
อ๋อ ทูบอ๋อเลขทูบนึกว่าเลขเลขที่โอ้ใช่ใช่
ค่ะทอทงลูกอ่ะทอทงเขียนเป็นไหมทอทง
ไม่คิดว่าเลขที่หนูเขียนไง เอาทอทงครับทอทง โอเค โอเคข้างบน
แล้วข้างบนนี้ หนูได้ เขียนว่าคิดเองคอควาย
คอควายจำได้ไหมเอ่ย คอควายเราเด็กเราเด็กหัวออกอ่ะ
มีไหมตรงนี้
ออ่าง ก็ อ่ะงองู โอเค
เอ้ยเก่งเว้ยเอาไอ้นี่เก่งนี่ เอ๊ะ เก่งไหม
อันนี้คือตัวเลขที่คิดไม่ได้ฝันเนาะคิดเองเหรอ อันนี้เลือกเลขอะไรลูก
หนึ่งห้าเจ็ด
เป็นเลขอะไรนะครับ
เลขของธูปเสี่ยงทาย
อ๋อเลขของธูปเสียงทายใครเป็นคนจุดเนาะ
ใครจุดครับ
โอ้
โอ้
อ๋อ น้องภูมิเป็นคนจุด
โอ้ น้องภูมิ น้องภูมิใช่ไหมครับ
ครับ
น้องภูมิเป็นคนจุด
ข้างบนเลขอะไรเนาะ
พูดพูดเสียงดังๆเลยอ๋อ
อ่าพูดเสียงดังๆลูก
หนึ่งห้าเจ็ด
ข้างบนด้วย
สี่สามสอง
ออกจริงๆไหม
คิดเอง
ออกจริงๆ
เลขคิดเอง
ไม่มีฟ้าผ่าเนาะ
สามตัว
ไม่
ตรงๆเลย
ออกแล้วนะเลขน้องภูมิอ่ะ แปดหนึ่งอ่ะลูกออกแล้ว อันนี้ออกไหมลูกนี่ออกไหมงวดนี้
ออก
สุดนะคะ ซื้อลอตเตอรี่ยังครับ
ซื้อแล้ว
อ๋อให้แม่ซื้อแล้วใช่ไหมครับ
ซื้อแล้ว
อืม อ๋อซื้อคนละตัว เยอะเกินไปเดี๋ยวไม่ถูกเนาะ เอาแค่นี้พอบอก ใช่ไหมครับ
สวัสดีท่านผู้ชมก่อน
แล้วก็ สวัสดีท่านผู้ชมก่อน ครับชื่อเด็กชายอะไรนะครับ
ทางโน้นด้วย
เด็กชายณัฐนนท์เจียนงาม
อ๋อณัฐนนท์ ชื่อน้องอะไรนะครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
น้องภูมิ
น้องภูมิ
น้องภูมิเรียนอยู่ชั้นไหนล่ะครับ คุณอนุเอ้ยคุณบอลขึ้นปหนึ่งปีนี้
เอาขึ้นปหนึ่งปีนี้เนาะ เจ็ดปีเนาะ
จ้ะเขาคุณครูสับต้นไปดูจะตอบเราจะต่ออนุบาลหรือจะต่อปหนึ่ง
อ๋อ